สวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ อ่า เรามาลุยกันเลย วิทยาศาสตร์มสอง อ่า เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวันก่อนนะคะ คุณครูพูดถึงเรื่องสารละลายอิ่มตัวเนาะ แล้วก็คุณครูก็ อ่า มอบหมายงานไปแล้วนะคะ วันศุกร์นะ ก่อนสี่โมงเย็นนะคะ ก็มีเพื่อนบางคนนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูแล้วว่าแบบนี้ใช่หรือเปล่า ใช่เลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะ วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงอุณหภูมิที่ อ่า อุณหภูมิมีความ มีผลต่อสภาพการละลายได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยขอบคุณคุณครูอัธชัยก่อนนะคะ ทำสไลด์ได้สวยงามมากนะคะ อ่า เด็กๆคิดว่าอุณหภูมิอะค่ะมีผลต่อสภาพการละลายได้ไหม มีไหมเอ่ย เด็กๆคิดว่ามีไหมคะ จากที่คุณครูให้เด็กๆ อ่า ทำน้ำเกลือไปใช่ไหมคะ ที่คุณครูบอกว่า ให้เด็กเนี่ย เอ่อ เติมเกลือลงไปก่อน คนคนคนจนกว่ามันจะละลาย พอ มันละลายบ้างไม่ละลายบ้างแล้ว ให้นำไปตั้งบนไฟ อุ่นๆ ไฟอ่อนๆ ใช่ไหมคะ แต่อย่าให้น้ำเกลือเดือดนะ ให้นำไปตั้งไว้ แล้วก็เติมเกลือลงไปอีกใช่ไหมคะ แล้วก็คนคนคนใช่ไหม คุณครูได้แจ้งแบบนี้ไหม เมื่อสัปดาห์ไอ้เมื่อครั้งที่แล้ว แจ้งนะ คุณครูบอกอยู่นะคะ ว่าเมื่อ เมื่อเราเทเกลือลงไปในกระป๋องแล้วนะคะ ค่อยๆเททีละช้อน เทหนึ่งช้อนแล้วก็คน เทหนึ่งช้อนแล้วก็คน ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือมันจะ ละลายบ้าง ไม่ละลายบ้างนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือมันจะละลายบ้าง ไม่ละลายบ้าง เสร็จแล้วให้เอาไปตั้ง กะไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปอีก คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละลายบ้าง ไม่ละลายบ้าง แล้วค่อยยกลง แล้วค่อยเอาด้ายผูกกับเชือกใช่ไหมคะ นำไปหย่อน นะ ต้องผูก เอ้ย ด้ายผูกกับเชือก <laughs> โทษทีพูดผิด ด้าย ด้ายหรือเชือกผูกกับไม้นะคะ แล้วนำไปหย่อนนะ เด็กๆอย่ามักง่าย อย่ามักง่าย เอาด้ายไปพาดเลย ไม่ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำเนี่ยมันจะดูดซึมในด้าย แล้วก็น้ำมันก็จะไหลออกจากด้ายมานะ ต้องเอาไปผูกกับไม้ก่อนนะคะ แล้วค่อยหย่อนลงไป นะ อ่ะคุณครูคุณครูจะไม่ได้พาใช้จุลสีในน้ำนะ เดี๋ยวใช้เป็นเกลือตรงนั้นแหละนะคะ เกลือที่คุณครูให้เด็กๆทำเมื่อวันก่อนเนี่ยนะ แต่อันนี้นะคะเขาจะอธิบายถึงการทดลองที่ใช้จุลสีนะ เดี๋ยวเด็กๆดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ จุลสีตรงนี้ก็คือ copper sulfate นะ จะมีสีฟ้าๆนะคะ คุณครูขอเรียกสั้นๆว่า copper ละกันนะ แต่ให้เด็กๆเข้าใจว่าเป็น copper sulfate นะคะ แล้วก็มีน้ำกลั่นนะคะ แล้วก็น้ำแข็งนะ ดูซิเขาจะทำยังไงกันนะคะ ก็จะมีตะเกียงแอลกอฮอล์ มี spatula กระบอกตวงนี่เขาเรียก cylinder นะคะ แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์นะ ก็มีบีเกอร์หลายๆขนาดนะคะ มี stirrer แล้วก็มีขาตั้งนะ อันนี้ stirrer อันนี้ขาตั้งนะคะวิธีทำการทดลองนะ วิธีทำการทดลอง อ่ะ เด็กๆดู นี่ มันจะมีสมมุติฐานที่คุณครูให้เด็กๆเขียน Direction Lab ใช่ไหมคะ จะมีสมมุติฐานไม่แน่ใจว่าทำกันหรือเปล่านะ เพราะไม่เห็นส่งงานเลยนะคะ อ่า วิธีทำการทดลองนะคะ ตักจุลสีมาหนึ่งช้อน แล้วก็เติมน้ำไป สิบมิลลิลิตร ที่อุณหภูมิห้องคนให้ละลายนะคะ แล้วก็เติมจุลสีลงไปอีกทีละช้อน ทีละช้อน แล้วก็คนให้ละลาย แล้วนับนะ แล้วนับจำนวนช้อนที่เติมลงไปนะคะ อันนี้เราก็มาปรับเปลี่ยนเป็นเกลือเราก็ได้นะ เปลี่ยนจาก copper sulfate เป็นเกลือก็ได้นะคะ อ้าว อันนี้คือตาราง ตารางนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เอาไปตั้งน้ำใช่ไหมคะ ไอ้ตั้งไฟใช่ไหม มันก็จะมี ยี่สิบ องศา สามสิบ องศา และ เจ็ดสิบ องศา ที่อุณหภูมินะ อันนี้คืออุณหภูมินะคะ อุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสนะ ยี่สิบ องศาเราจะทำได้ยังไงให้มันมีอุณหภูมิที่ ยี่สิบ องศาก็น้ำแข็งไงคะนะคะ เราเอาไปแช่ลงในน้ำแข็งนะ แต่ให้เราควบคุมอุณหภูมินะคะ เราจะควบคุมได้ยังไงก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์เนาะ แล้วก็เป็นน้ำผสมน้ำแข็งนะคะ ส่วน เจ็ดสิบ องศานี่ก็คือเอาไปตั้งที่ตะเกียงแอลกอฮอล์ ปริมาณน้ำนี่เท่ากันเลยนะคะ สิบซีซีนะ อ่าตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบควบคุมของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรต้นก็คืออุณหอุณหภูมิ ตัวแปรตามก็คือจำนวนช้อนของจุลสีที่ละลายได้ ตัวแปรควบคุมก็คือปริมาณน้ำ เพราะว่าเราใช้ปริมาณน้ำที่เท่าเท่ากันนะคะ ช้อนเราก็ใช้ช้อนอันเดียวกันนะคะ ปริมาณเท่าเท่ากันในการตักนะอ้าวแคปจอไว้นะคะ เป็นความรู้นะ เอาไว้ทบทวนนะคะ ตัวแปรต้นคืออะไร คืออุณหภูมินะคะ ตัวแปรตามคืออะไร คือจำนวนช้อนของจุลสีที่ละลายได้นะคะ และตัวแปรควบควบคุมคืออะไรนั่นเองนะคะ อ้าว จากกิจกรรมนี้จะสรุปได้ว่าอย่างไรนะ จากกิจกรรมนี้จะสรุปได้ว่าจุลสีมีสภาพละลายได้ในน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่านะคะ สูงกว่าน้ำที่อุณหภูมิต่ำนะ เกลือของเราก็เหมือนกันเนาะ เกลือของเราอะค่ะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราเติมลงไปในน้ำที่อุณหภูมิปกติใช่ไหมคะ มันอาจจะเติมได้แค่สิบช้อน อันนี้สมมุตินะคะ อาจจะเติมได้แค่สิบช้อน แต่ถ้าเกิดว่าเรานำน้ำเนี่ยขึ้นไปตั้งไฟอุ่นๆใช่ไหมคะ เขาอาจจะมีสภาพการละลายได้ถึงสิบห้าช้อนนะ อันนี้คุณครูสมมุตินะคะ เปรียบเทียบให้ดูเนาะ อ่า นั่นก็แสดงว่าสภาพการละลายได้ในน้ำเนี่ยที่อุณหภูมิสูงจะมากกว่าในน้ำที่อุณหภูมิต่ำ คืออุณหภูมิสูงจะละลายจะละลายได้มาก อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิต่ำจะละลายได้น้อยนั่นเองนะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างกราฟนะคะ กราฟแสดงถึงปริมาณ อ่า ปริมาณของสารนะ และอุณหภูมิที่ใช้ในการละลายนะคะ แต่สังเกตไหมคะว่าจะมีสารอยู่หนึ่งชนิด ก็คือซีเซียมซัลเฟตใช่ไหมคะ ที่ยิ่งเมื่ออุณหภูมิสูงการละลายก็จะยิ่งน้อยลงหรือคงที่หรือคงที่ในที่สุดใช่ไหม เออ นะคะ อันนี้นะคะสื่อให้เห็นว่าอุณหภูมิมีผลต่อสภาพการละลายได้ของสารเคมีแต่ละชนิดนั่นเองนะ งงตรงไหนไหมเอ่ย อ้อ แล้วก็มีแก๊ส แก๊สต่างๆนะคะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น แก๊สเขาก็จะละลายในน้ำได้น้อยลงนะ อ่า หมดแล้วนะคะ จบแล้ว ในหัวข้อของสภาพการละลายได้นะคะ อุณหภูมิ อุณหภูมิมีผลต่อการละลายได้ของสารนะคะ เด็กๆสงสัยตรงไหนไหมเอ่ย สงสัยตรงไหนไหมคะ อุ๊ย เงียบเลย อ่า คงไม่สงสัยหรอกเนาะ เงียบกันทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เนาะ วันศุกร์ก็ส่งงานนะคะ ตามที่คุณครูแจ้ง เห็นไหมคะว่างานที่คุณครูสั่งใช่ไหมคะ เราสามารถมาแอพพลายในการเรียนได้หลายหัวข้อเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆได้ทำเด็กๆก็จะได้เห็นนะคะ แล้วก็เวลาคุณครูสอนเด็กๆก็จะมองภาพได้ชัดมากขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้มีการเรียนการสอนกันที่โรงเรียนเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ก็เด็กๆก็จะมองภาพได้แบบไม่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูมอบหมายงานปุ๊บแล้วเด็กๆทำ พอคุณครูกลับมาสอนอีกทีนึงอ่ะเด็กๆก็จะนึกได้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเด็กๆมีใครคนไหนสงสัยอะไรไหมเอ่ย มีไหม ไม่มีค่ะ อ่ามีละวินอีกคนนึงใช่ไหมโอเค เดี๋ยวคุณครูเช็คชื่อให้นะคะ โอเคค่ะ งั้นคุณครูขอจบการเรียนการสอนอุณหภูมิที่มีต่อสภาพการละลายได้ แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีเด็กๆค่ะ บ๊ายบาย